ใส่ไก่ลงไปเลยครับ ให้มันหอมๆ เดี๋ยว ซอสอะไรเนี่ย ไปเพิ่ม ติ สวัสดีครับแดนแซ่บอยู่ วันนี้เรานำเสนอ ผัดไก่ ใส่อะไร ไม่รู้ เราไม่ใช้น้ำมันนะครับ ใส่ไก่ลงไปเลยครับ รวนไก่ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่พริกตามไปเลย ให้มันหอม เพราะว่าเรา ไม่ใส่น้ำมันครับ ก็ใส่ซอส ฝาเขียว ซอสอะไรเนี่ย ไป ใส่เยอะไม่ดี มันเค็ม ติเพราะมีน้ำปลา ใส่น้ำตาลไปนิดนึง อันนี้เราไม่มีน้ำตาลนะ หอมแล้ว เครื่องนี้เราใส่ เราตำตะไคร้ใส่ด้วยนะครับ เราจะผัดให้มันแห้ง หอม ใส่น้ำพอเจาะ เพื่อไม่ให้ติดกระทะนะครับ ให้มันเดือดสักครู่หนึ่ง มา ไก่สุกแล้วเราก็เปิดฝาใส่ผักกันเลยนะครับ นี่ คั่ว คั่ว คั่วให้ผักมันสลดนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดไฟครับ เรียบร้อย สวัสดีครับ แดนแซ่บอยู่ช่องนี้ มีอะไรแซ่บหรือช่องนี้มีสปอนเซอร์ไหม ไม่มี สปอนเซอร์คือวัด สวัสดีครับ แดนแซ่บอยู่ช่องนี้มีสปอนเซอร์ สปอนเซอร์คือวัด เพราะเราอาศัยวัดกิน แต่วันนี้เราไม่ได้วัดเป็นสปอนเซอร์นะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปเอาข้าววัดนะครับ เป็นวันหยุดนะครับ เราก็เลยเป็นสปอนเซอร์ตัวเองครับ มา ว้าว ว้าว นี่ ข้าวของเรา ใส่อะไรให้มันสูงๆ นี่เลย แซ่บๆ กันไปเลย นี่ครับ ผัดไก่ เราก็โรย โรย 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 นี่ทำให้มันสวยๆ ครับ สูตรแดนแซ่บอยู่ ช่องนี้มีสปอนเซอร์ สปอนเซอร์คือวัด แต่วันนี้เราไม่ได้อาศัยวัด เพราะเราไม่ได้ไปเอาข้าวที่วัด นี่ นี่ รอแป๊บ ชับ นี่ นี่ ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะ ลืมกดถ่าย โอ้ มา กินเลย ไม่ได้เลยวะ กินจนจะหมดละ ลืมกดถ่าย เอ้ยหนอ อร่อยคูณสอง เสียดาย ได้ สุด อูมามิ ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube แดน แซ่บ อยู่เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ให้ได้ซับสไครบ์ 1,000 ไวๆ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ในช่อง TikTok ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บาย เผ็ดอยู่นะ
Dan Zab U.